สวัสดีค่ะกลับพบกันอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้นะคะจะเป็นคิวของ Unbox ตัว X8 Pro Max นะจ๊ะ เพิ่งได้มาเนาะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูรอบๆก่อนละกันนะคะว่าเนาะรอบนี้กล่องมาขาวสะอาดคือน่าจับต้องมากจ้ะ แล้วก็ตัวนี้เป็น 45 มิลนะคะ ตัว body ก็มาแต่ก่อนอะตัว X8 จะเป็น body แค่ 44 ใช่ไหมนะคะ ตอนนี้นะคะก็เพิ่มมาแล้วเนาะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่าข้างในนะคะ น้องมีลูกเล่นอะไรบ้าง วันนี้แม่น่าจะเอามาสักประมาณ 2 สีนะคะ ก็จะมีเป็น body สีเงินนะคะ กับ body สีดำนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภายในมีอะไรให้เล่นบ้างเนาะ ตัวสีเงินตัวอ่ะดูจากตัว body ก่อนแล้วกัน น้องก็เป็นจอเหลี่ยมจ้านะพี่เมย์ถืออยู่เห็นไหม นะคะ ตัวนี้จะเป็นจอเหลี่ยมเงามากเลยอะนะคะ ตัวนี้อันนี้จะตัวลักษณะจอคล้ายๆกับตัว GW57 นะคะ แต่ว่า GW57 น้องจะมีความมนกว่านะตรงขอบนะคะ ตัวนี้ก็ยังออกเหลี่ยมนิดนึงเนาะนะคะ เดี๋ยวลองเปิดเครื่องดูสิ เปิดตรงนี้นะใช้ได้สวย ฮัลโหลนะคะ ตัวนี้เปิดประมาณ 3 วินะคะ ถ้าเทียบกับรุ่น body 44 สมัยก่อนนะคะ 44 สมัยก่อนนะคะ จะเปิดประมาณ 6 วินะคะ แต่ตัวนี้ประมาณสัก 4 วิ เมื่อกี้พี่เมย์นับ 1 ถึง 4 นะคะ ตัวนี้ก็เปิดติดแล้วเนาะนะคะ ก็ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ตัวนี้เม็ดมะยมหมุนได้ไหม หมุนได้ค่ะ หมุนได้หมุนได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูทีละฟังก์ชันเลยดีกว่าเนาะว่าน้องมีฟังก์ชันอะไรบ้าง ตัวหน้าจอหมุนได้เยอะไหม น่าจะเยอะอยู่นะแม่ โอ้ได้เยอะได้เยอะ ปรับเปลี่ยนได้นะคะ หมุนได้ตัวเนี้ย แล้วก็รู้สึกว่าเขาบอกว่าตัวธีมอะค่ะ ก็สามารถหมุนเปลี่ยนได้เยอะพอสมควรเลยเนาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นชอบหน้าจอนี้จัง หน้าจอนี้สวยนะคะอ่ะต่อไปนะคะ มาดูนะคะ ตัวนี้ก็จะมีโหมดทางลัดมาให้เนาะ แต่ทุกคนแอบเห็นไหม น้องไม่มีขอบแบบที่เป็นที่เห็นตรงตัวจออะ แต่ก่อนมันจะแบบเห็นแบบเขาเรียกว่าไงนะ ถ้าเหมือนสมมติว่าเราไม่ได้แบบดูเนี่ยเห็นไหมตรงขอบตรงเนี้ยปกติอะถ้าเป็นรุ่นสมัยก่อน 44อะเขาจะขอบตรงขอบอะค่ะมันจะสว่างนะคะ ก็คือทำให้เราเห็นตัวขอบตัว body เยอะขึ้นนะ แต่ตัวนี้นะคะ เหมือนเขากลืนไปเลยอะเห็นไหมสวยอยู่นะคะนะต่อไปปัดจากบนลงล่างบ้างนะคะ ตัวนี้คุณดูหน้าจออ่ะหน้าจอไม่ขี้เหร่นะจ๊ะ กดได้หมดนะจ๊ะ ทุกฟังก์ชันนะจ๊ะ หมุนได้เลย เดี๋ยวตัวนี้พี่เมย์ทำคลิปดีๆให้อีกทีหนึ่งเนาะนะคะ แต่ตัวนี้เอามาให้ดู body ก่อนนะคะ เพราะว่าเป็นตัวใหม่ ล่าสุดนะคะอ่ะต่อไปนะคะ มีฟังก์ชันอะไรบ้างหรอ กดหนึ่งครั้งปุ๊บ ตัวนี้จะสามารถ double click ได้เหมือนตัว HW22 ไหมนั้น ไม่ได้นะคะ ตัวนี้ก็คือต้องใช้ อ๋อ ต้องใช้เลื่อนฟังก์ชันเอาเนาะนะคะ เดี๋ยวเมย์ขออนุญาตเลื่อนให้ดูนะ น่าจะกดจากตรงนี้นะคะ ตรงนี้น่าจะเป็นตัวจอปุ๊บ นี่นะคะ ก็คือเราสามารถมาเลือกสไตล์เองได้เลยนะคะอ่ะลองกดอันแรกดู เยอะมาก นะคะ ฟังก์ชันเยอะ ต่อไปนะคะ อันที่สองจะเป็นอะไรอีกนะ โอ้โห นะคะ ต่อไปฟังก์ชันที่สามเยอะมาก หน้าต่างนะคะ แบบนี้ เอาได้นะ นางเลิศอยู่นะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวพี่เมย์แอบดูว่าเมื่อกี้ หมุนได้ไหม หมุนได้ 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 หมุนได้นะคะ ต่อไปก็จะเป็น อันนี้น่าจะเป็นตาราง9ช่อง หมุนได้ไหม หมุนได้เหมือนเดิม ต่อไปนะคะ ก็จะเป็น แบบรายการก็คือแบบ list นะคะ คุณดูหน้าจอ ชัดนะ รอบนี้รู้สึกว่าชัด ชัด ชัดกว่าครั้งก่อนนะคะ แล้วก็อันสุดท้ายก็จะเป็น อันนี้ มัลติฟังก์ชัน หมุนได้อะไรได้นะคะ ก็สามารถ touch screen ได้ ตัวนี้เดี๋ยวฟังก์ชันลึกๆ เดี๋ยวให้เมย์ ขอลงรายละเอียดอีกรอบหนึ่งละกันเนาะ อันนี้แค่เอาตัว body นะคะ มาให้ดูเฉยๆเนาะนะคะ ตัวนี้ชาร์จยังไงคะพี่เมย์ ตัวนี้ชาร์จยังไงคะพี่เมย์ ตัวนี้ชาร์จ wireless อ่ะ ตัวนี้ชาร์จ wireless นะคะ ตอนนี้ที่ร้านจะมีตัวชาร์จ wireless อยู่สักประมาณ4รุ่นด้วยกันนะคะ สามารถตั้งชาร์จ ตัวนี้ดูดแรงเด้อ นี่ทุกคนดู นี่ดู เฟิร์บอย่างนี้ เฟิร์บอย่างนี้ ดูดแรงอยู่นะ นะคะ ได้อยู่ แตะอย่างนี้ได้เลย ฟึบ นี่ อ่ะ เลิศ เดี๋ยวเราไปดูสีดำบ้างสี ตัวนี้นะคะ ในกล่องเขาแถมสายสีขาวนะคะสำหรับจอสีเงินเนาะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูสีดำกันบ้างนะคะ พี่เมย์จะพยายามไม่ตัดคลิปนะคะ จะให้ทุกคนได้ดูต่อเนื่องนะคะ อาจจะยาวนิดนึง แต่เป็นคลิป unbox ที่ละเอียดนิดนึงนะคะ อ่ะ โอเค เรามาดูสีดำกันบ้างสีว่าสีดำน้องจะเป็นอย่างไร เป็นชาร์จ wireless เหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนเปิดนะว่าน้องสวยไหม ได้นะ ประมาณ 4-5 วิได้อยู่ อ้าว จอไม่ขี้เหร่เด้อนะคะ สวยสวยสวย นะคะอ่ะเป็นจอเหลี่ยมเหมือนกันนะคะ ลักษณะ body เป็นเหลี่ยมเหมือนกันเนาะ นะคะอ่ะให้ดู ความเงาความมันของนางก่อนนะ ปุ่มกดก็มาพร้อมกัน2ปุ่มเหมือนเดิมนะคะ ด้านล่างกับด้านบน แต่เมย์จะให้ทุกคนสังเกตดูอะไรบางอย่างคือ ปกติแล้วอะค่ะ ตัวนาฬิกาสมาร์ทวอท ที่เมย์เคยจำหน่ายที่ร้านนะ ตัวปุ่มอะค่ะ น้องจะบุ๋มลงไป คือจะแบบไม่ได้นูนแบบนี้นะ แต่ตัวเนี้ยรอบเนี้ยนูนขึ้นมาทุกคนสังเกตเห็นไหม เนี่ยนะคะ คือน้องจะนูนนะคะ เขาน่าจะปรับให้เหมาะกับนิ้วอะค่ะ เหมือนถ้าสมมติแบบสมัยแต่ก่อนบางคนคือมีเล็บมีอะไรอย่างงี้เนาะ เวลากดลงไปก็จะกดไม่ลงนะคะ แต่ตัวเนี้ย มันกดง่ายขึ้นอะเหมือนพอเวลาเหมือนเราเอานิ้วลูบๆอย่างเงี้ย สัมผัสดูมันจะ มันรู้สึกว่ามันลื่นขึ้นนะคะนะ ตัวนี้ก็คือสามารถทัชสกรีนได้ แล้วก็ตัวสีในเม็ดมะยมนะคะ ตัวสีในเม็ดมะยมไม่ลอกค่ะ นี่เห็นไหม ใช้ไปนานๆนะไม่ลอกไม่ลอก พี่เมย์เห็นรุ่นที่ปุ่มข้างในไม่ลอกจะเป็น HW22 HW22 Plus HW37 ไม่ลอก GW57 ไม่ลอกนะคะ แล้วก็ตัวนี้ถ้าเป็นโรงงานเดียวกันน่าจะไม่ลอกเนาะนะคะ เดี๋ยวเราลองใช้งานดูเรื่อยๆ แต่โซนสายอะไรก็โอเคอยู่นะ นี่นะคะ เทียบตัว body ให้ดู นี่สวยๆ เราไปดูนะคะ ว่าฟังก์ชันสี ดำนะคะ น้องจะมีฟังก์ชันคล้ายๆกันหรือเปล่าอ่ะก็เหมือนกันนะคะ ตัวนี้เนาะก็สามารถปรับได้นะคะ พี่เมย์ใส่ถุงมืออยู่เนาะเพราะฉะนั้นนะคะ การ touch screen อาจจะล่าช้านิดนึงแต่ตัวนี้รองรับภาษาไทยเนาะนะคะ ก็ลองเล่นดูได้นะจ๊ะ ถ้าเหมือนสมมติแบบ คนไหนที่แบบว่าไม่ชอบภาษาอังกฤษก็สามารถตั้งค่าเป็นภาษาไทยได้นะคะ ก็หมุนได้นะคะ มีบันทึกการโทรอะไรให้เรียบร้อยนะคะ ตัวนี้บันทึกการนอนหลับนะ วัดอัตราการเต้นหัวใจ วัดความดันโลหิตข้อมูล ผู้ติดต่อโหมดนาฬิกาปลุกก็มีให้นะคะ ตัวนี้ หน้าจอนางปุกปิกน่ารักมากเลยอะ เนี่ยนาฬิกาจับเวลาก็มีให้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นพวกวัดความดันโลหิต วัดการอิ่มตัวของออกซิเจนนะคะ มีข้อมูลพวกการแจ้งเตือนบันทึกกิจกรรม มีนาฬิกาจับเวลาเมื่อกี้เมย์เปิดให้ดูแล้วเนาะนะคะ มีโหมดโทรเข้าโทรออกข้อมูลการตั้งค่า บันทึกกิจกรรม ยกข้อมือก็คือโหมดการพลิกข้อมือนะคะ ตัวนี้ก็จะมีให้เนาะ นะคะ น่ารักไปอีกแบบหนึ่งแล้วก็เป็นโหมดตัวโทรนะคะ ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าเป็นตัวใหม่ก็คือตัวขอบของตัวเลขอะค่ะ น้องจะมีความแบบเฮ้ยสัมผัสง่ายขึ้นกดง่ายขึ้น เพราะสมัยแต่ก่อนเราต้องย้ำไง แต่ตอนนี้รอบนี้ไม่จำเป็นต้องย้ำแล้วนะคะ ก็กดได้ง่ายๆอ่ะง่ายจริง ง่ายจริงอ่ะดูเลข3เห็นไหม นะคะ จะเป็น1 2หรือ3ก็ได้อยู่นะคะ สามารถหมุนได้ ปกติแล้วว่าถ้าเหมือนสมมติว่าเราไม่ได้ใช้นะคะ ในส่วนของเม็ดมะยมในการหมุนนะ คุณหมุนอย่างนี้เลยก็ได้นะคะ เพราะว่าบางคนคือไม่ชินเนาะนะคะ บางคนคือไม่ชินกับการใช้เม็ดมะยมนะคะ คุณก็สามารถใช้มือในการหมุนได้เลย จะกดยังไงก็ได้แล้วแต่นะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะมีการแจ้งเตือน เฮ้ย มีเกมให้เล่นด้วย อย่าลืมกดเล่นนะ ตัวเกมเหรอ เดี๋ยวให้แม่ลองเปิดดูสักอันได้ไหม มันเล่นยังไงอะ เขย่าเหรอ อ๋อ ลูกเต๋าจ้ะแม่นะคะ การตลาดเลิศ การตลาดเลิศมาก แล้วก็จะมีเป็นพวกเกม อ๋อ ให้เราเล่น อ่ะ ก็ลองไปเล่นดูแล้วกันเนาะนะคะ พี่เมย์ก็เอามา survey ให้ทุกคนได้ดูว่านะคะ น้องน่ารัก ตัวนี้ตั้งโปรไฟล์ได้ไหมได้ค่ะ เพราะว่าในสเปคเขาบอกมาว่าได้อะนะคะ ก็น่าจะได้ เพราะปกติแล้วถ้าสมมติโรงงานแจ้งว่าได้ก็ได้นะคะ หมดเลย เดี๋ยวเมย์ลองทำคลิปแบบตั้งรูปโปรไฟล์เล็กๆ น่ารักมินิมอลให้ดูนะจ๊ะ โอเคนะคะหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ ตัวนี้นะ ตอนนี้นะคะ เนื่องด้วยว่านะคะเมย์เพิ่งลงคลิปห่างหายกันไปนานมาก คิดถึงทุกคนมาก รอบนี้นะคะ เฉพาะลูกค้าที่นะคะ มาจากช่อง YouTube นะคะ รอบนี้คุณจะได้ของสมนาคุณไปเยอะมาก และประเด็นที่สำคัญคือ ตอนนี้นะคะ ตัวนี้ตัวใหม่เพราะฉะนั้นแล้วคุณจะได้ในราคาที่คุ้มมากนะจ๊ะ อย่าลืมนะคะตัวเรือนสวยๆ หาได้ที่ #IT เนาะสำหรับใครที่มีคำถามสงสัยอะไรอย่างไรนะคะ สามารถทักนะคะFacebook Page ก็ได้นะคะ ทัก Instagram ก็ได้นะคะ หรือใครที่มาจาก TikTok นะคะ ก็สามารถทักหากันหาพี่เมย์ในแฟนเพจได้นะคะเผื่อว่าลูกค้าแบบว่ามีคำถามอะไรสงสัยอะไรอย่างนี้เกี่ยวกับตัว body นะคะ ที่ร้านมีจำหน่ายหลากหลายรุ่นด้วยกันนะคะ แต่ส่วนมากนะคะ สเปคพี่เมย์จะชอบหน้าจอชัด ชอบหน้าจอคมนะคะ แล้วก็จะมีหมวดของการพลิกข้อมือ ซึ่งพี่เมย์คิดว่าทุกคนก็น่าจะชอบเหมือนกันเนาะ โอเค ถ้าไงเดี๋ยวฝากรุ่นของ X8 Pro Max ตัวนี้ไว้ด้วยนะจ๊ะ เผื่อว่าใครแบบว่าอยากได้นะคะ ตัวเรือนใหม่ๆก็แนะนำเลยค่ะนะคะ เป็นตัวนี้เดี๋ยวเมย์ลองทำคลิปการเชื่อมต่อให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ วันนี้ขออนุญาตนะคะ จบคลิปไปก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวไว้มาเจอกันใหม่นะคะ